มันสี่เขาจะตีปากกูตีเจ็บบ่ใส่หน้าแดงอีกดอกนึงคุณนา เสยไปข้างเขียวหักนี่นี่แหวกต่างว่าปุ่นนะ เฮ้ย
ผมเคยเลียนแบบแล้วก็ฝึกตามเขา ในการฝึกซ้อมนะครับเขาไม่รู้หรอกวันนี้ผมมาดักทางเขาหมดแล้วเพราะว่าผมเลียนแบบเขาเอ่อแอบดูเขาซ้อมมาตลอดเพราะว่าเขาเป็นไอดอลพวกผมคนหนึ่งและก็เป็นไฟนี้เป็นไฟสุดท้าย และเป็นไฟไม่มีอีกแล้วที่จะมาพบเจอกับคนนี้นะครับพบเจอ อยู่เป็นเพื่อนกันบนเวทีไม่เอาอีกแล้ว นะครับมันเป็นอะไรที่ที่ ที่ลำบากมากที่จะได้ขึ้นมาบนเวทีครั้งนี้มันผมไม่เคยขึ้นมาก่อนแล้วก็ฝั่งนี้ให้เป็นแฟน เป็นครั้งสุดท้ายนะครับขอบคุณทุกคนที่มาให้กำลังใจทั้งสองคนขอบคุณครับ แล้วก็ หลังจากนี้นะครับคงต้องพาเขาไปหาหมออีกครับเดือดร้อนอีก
พาไปหาหมอครับ
เดี๋ยวต้องไปครับ
He says, ah, now it's my burden. I have to take him to the hospital.
I try. One more. No, no, no. Oh, you I show one more, one more. Maybe one. Maybe two. Maybe three. Jump, up, boom, boom. Today training, okay? You two hand block. Yes. Two hand block. And punch. Yeah. You can show me, please.
I try.
Maybe one. Maybe two. Jump. Yes. Maybe one. Maybe two. Jump. Ah, yeah. One more, one more. Oh, hey. Oh, hey. Up, up, boom. Back, go back. Jump. Jump. Boom. Jump. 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 Okay, thank you. Hey, let's go.
โอ้เดี๋ยว กิ่งลงกิ่งไม้เลยเลย
ข้าว่าอย่าเล่นขี้ตมกันเลยนะ เพราะว่าข้าติดไม้อยู่
สวัสดีค่ะคุณผู้มินจันตาอาออก
ไม่น่าเชื่อว่าปลาที่นี่ก็ถือมีดไปด้วยเหรอข้านี่มีบาดแผลแล้ว
เดี๋ยวรู้เลยครับใครดูนะ มาดู มาดู เที่ยวหมดแล้ว
ดูนะดูนะดูสักครู่นะ
หาดิ
พี่แสนชัยระวังไม้เปียกนะ
โดนหรือไม่โดนครับโดนหรือไม่โดน
บอยบอย บอยถ้ามึงเหงา มันมีอยู่ท่าท่าหนึ่งอะพี่ที่เป็นท่าไม้ตาย
ครับอ่าไอ้ท่าท่าไม้ตายของเขาเท่าที่ดูมานะครับทุกไฟแล้วก็ทุกที่เวทีทุกคนชอบใช้ท่าไอ้เรียกม้าลิกระโดกเออ นั่นแหละท่าเขาไอ้ตอนนั้นมันไม่มีอะไรหรอกทำมันไม่เคยมีใครนอกหรอกแต่ว่าทำมันเท่เฉยไงทำเท่แบบโอ้คำเหมือนเตะตะกร้อไง ใช้ได้มั่งไม่ใช้ได้มั่งของเขาอะ
แล้วถ้าสมมุติว่าจะแก้อะพี่จะแก้ไงลองสาธิตให้ดูได้
อาจจะแก้อ่ะไหนเอ้ย
พี่พี่บอมพี่ พี่บอมพี่
มันนี่แก้ม้ากะโหลกดีดอะนะเออม้าดีกะโหลกเตะมาถ้าเขาเตะมานะอ่ะคำเตะมาคำเตะมาปุ๊บเราก็ยันไว้ก่อนเลย
ยังไม่ค้ำเลย
อ๋อยังไม่เคอ่ะเตะมา ปุ๊บแล้วก็เข้าไปใกล้ๆแล้วก็โจกขำ โจกขำโจกขำโจกขำ